กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดแถลงข่าว Bangkok River Festival สองพันยี่สิบสาม สายน้ำแห่งวัฒนธรรมครั้งที่ เก้า ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
นะครับจะจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบห้า
ได้มีงานแถลงข่าวงาน Bangkok River Festival สองพันยี่สิบสามสายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทยครั้งที่เก้า
ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิก มหกรรมวันเพ็ญ เพื่อเพลินใจกับ
ภายใต้แนวคิดลำนำวันเพ็ญและลุมพินี River Festival ครั้งที่ ห้า โดยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี
วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะครับ
พร้อมกันนี้นายสุรพลเสวตเสรณี
สำหรับใน
ประธานการจัดงาน Bangkok River Festival สองพันยี่สิบสาม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภินันท์โปษยานนท์ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมในงานแถลงข่าว ทั้งนี้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า งานนี้เป็นการสืบสานและต่อยอดกิจกรรมที่ดีงามตามประเพณีของแต่ละท้องถิ่น เน้นยกระดับการจัดงานให้มีความยั่งยืนในทุกมิติ ทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม การบริหารจัดการอย่างยั่งยืน เป็นการสร้างประโยชน์เพื่อชุมชน โดยการจัดการของชุมชนด้วยกลยุทธ์บวร ยกกำลังสอง เชื่อมโยงและต่อยอดเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาอย่างยั่งยืน พร้อมดูแลรักษาโลก ผ่านกิจกรรมลอยกระทงและลอยประทีปในบ่อลอยกระทงรักโลก ปีนี้ตั้งเป้ากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยศิลปวัฒนธรรมไทย ซอฟต์พาวเวอร์ โดยกิจกรรมจะจัดบนพื้นที่ สิบ ท่าน้ำสำคัญประวัติศาสตร์ในกรุงเทพมหานคร อาทิ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณราชวราราม วัดระฆังโฆสิตาราม เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ สุขสยาม ณ ไอคอนสยามเป็นต้น นอกจากนี้ยังจะมีการจัดงานลุมพินีริเวอร์เฟสติวัล ณ พื้นที่ถนนรถแก้ว จังหวัดลำพูน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมด สาม วัน
ประเพณีนี้ทำกันมาช้านานแล้วนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ผมภูมิใจนะครับ ที่จัดขึ้นมาเนี่ยเป็นภาคเอกชนนี่เริ่มทำกันมาก่อนนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมเรามามาต่อเติมนะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจที่ที่น่ารักมากที่สุดนะครับ ภาคเอกชนนำนะครับ ในการที่จะจัดประเพณีให้แพร่หลาย และก็โด่งดังไปทั้งประเทศ นะครับ ผมก็เลยเรียนว่าเป็นเป็นเป็นประเพณีที่ ที่อยู่ในใจพี่น้องประชานานมาก แล้วเป็นประเพณีที่ เราให้ความสำคัญโดยตลอดนะครับ ดังนั้นใน ในปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเราจะนำประเพณีลอยกระทงเนี่ยครับเข้า ประกวดในระดับเป็นมรดกโลกนะครับ ใน ที่จับต้องไม่ได้นะครับ ซึ่งเพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือหมุดหมายสำคัญนะครับ ที่จะ ก่อให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ และตามมาก็คือทุกอาชีพนะครับ ก็จะมีงานทำแล้วก็มีรายได้นะครับ ก็จะเป็นตามเป็นนโยบายรัฐบาลที่จะแก้ปัญหาความยากจนอีกด้วยนะครับ